รายงานข่าวแคทนิวนะครับท่านผู้ชม วันนี้เกิดเหตุทำร้ายร่างกายอย่างโหดเหี้ยม ในห้องน้ำไม่สาธารณะ ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บแผลฉกรรจ์คาดว่าผู้ต้องสงสัยเป็นแมวเพศเมีย ชื่อย่อ นาซ่า ไม่ต้องย่อก็ได้มั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคำสารภาพจากผู้ต้องสงสัยดีกว่านะครับ เฮ้ย ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ไอ้มนุษย์คนนั้นเนี่ยเอาแขนมาเกี่ยวฉันเองต่างหากเล่า ดูสิ เล็บสวยๆของนาซ่าหักหมดเลย และอย่างเงี้ยจะไปทำสปาเล็บแมวได้ยังไงล่ะ เฮ้อเซ็งเป็ด
มาดูทางฝั่งของผู้เสียหายบ้างครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกเจ็บปวดมากเลยค่ะ เจ้าแมวตัวนั้นร้ายกาจมาก มันซกมก ไม่ยอมให้ดิฉันอาบน้ำ และนี่ก็คือแผลค่ะ แผลที่ฉันโดน เย็บมากว่า 3,500 เข็ม คุณหมอบอกว่าต้องนอนพักโรงพยาบาลกว่า 3,000 ปี ฉันรู้สึกเศร้ามากเลยค่ะ